เลยใช่ไหม
เออยอมยอมจ่าฝูงคุมแล้ว
อืมโอ้โหงามจัด
ดมกันแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยล่ามแล้วนึกดูดิ นี่แหละ
เอ้ย
นี่แหละ
โอ้โห
เนี่ยมันเนี่ย
นะฮะ อืม
ไม่ได้เลยนะ
เนี่ยชุดรวมโคตรสวยครับ
นี่ดูไว้
ชุดรวมโคตรสวยครับ
เนี่ยชุดเด็ดเลย
นี่ต้องเอานี่ออกขึ้นมาหมดเลยนะกบ
เอาแล้วใครเอาลงไปอีกแล้ว
นั่นมีไอ้นั่นด้วยนะที่ให้อาหารนะ
ไม่นี่ใครเอาลงไป
โอ้โห สวยแรง โอ้โห
นี่สวยชุดนี้
ชุดนี้นะสวย สุดๆเออ
โอ้ยดูแผงเลย
อืม
ดูแผงเลย ชุดนี้เด็ด
ดูดูขนดูขนดิ ดูขนก่อนดิชุดขนชุดรวมขนนะครับอืม
ชุดนี้ใครถ้า ออกมาเนี่ยไม่ต้องพูดเลย
อ่าสุดยอด
สุดยอดหมูอีกแล้ว
อ่าฮะ
ดู
อ่าฮะ
แผงสวย
อ่าฮะ
งาม ดู
อือหือ อือหือ ไป ไปลูกไปเออ โอ้โห ไปครับ
มันใหญ่เร็วเนาะ
ใหญ่
ใหญ่เร็วเนาะ
ใหญ่ดิ ใหญ่
หมูหมูชุดนี้ผสมมาใหญ่
ปล่อยเข้ามาใหม่ครับธรรมดาโดนไล่นะฮะ ทักทาย ให้ยอมนะฮะจะได้อยู่ด้วยกันได้
ดมแล้ว
เออ
ใหญ่เจอใหญ่อะ
ไปครับ อืม ตัวผู้เริ่มเข้ามาห้ามแล้วฮะ
โอ้ดูเฮ้ย
เนี่ยโอ้โห อ้าว
เฮ้ยทับเลยเฮ้ย
โอเค
อ๋อเช็คเช็ค
สุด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 ๆไป
อืม รักนะจุ๊บจุ๊บรักสุดสุดสุดแรงแรง
อืม
ยอมเลย ยอม อืม
ใช่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ติดไหมไม่ติดเลย
ยัง ยังยังยังทำความรู้จักกันอยู่แหม
ยอมยอมแล้ว
ยังตัวเมียยังไม่พร้อมนะฮะ อืม
โอ้
โอ้โห วันนี้วันที่เท่าไหร่นะ สิบสองนะครับ มกราเนาะ
ติดก็สวย ถ้าถ้าใครจองชุดนี้
มีตัวกวนครับมีตัวกวนครับโอ้โห มีตัวกวนครับ
เข้าเลยเฮ้ย
เข้าไหม
น่าจะเข้า
โอ้สายขนนะสายดกนะครับ
เออนี่นะ
เข้าไหม
เฮ้ยเข้า
เฮ้ยเข้าดิมา
เข้า
ไอ้ยะ โอ้โห ผสมนะครับผสมนะครับ
ให้ให้มาที่ก่อน ตกคุ้มสร้างเลย
ดงพญาเย็นบวกสายเหนือนะครับผม สายขนนะครับ อือ
ตกหลุม
อืมตัวนี้มาแล้วนะครับ
เข้ายังรวยหรอก
อืม
ยังเด็กเต้นยังที่
อ่า จะกัดตัวผู้อีกตัวผู้ล่ำมึงอะเอา เอาดิ เอา โอ้ตัวเมียกวน
ไล่ตัวเมียมันไล่
อืม อือหือ
ปึ๊บเข้าแล้ว
เรียบร้อย
เรียบร้อย เรียบร้อยเรียบร้อย
เรียบร้อยอ่า
ตัวเมียก้มไหม
ไอ้นี่มันมากวนเนี่ยอีกตัวหนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวก็มาทั้งคืนนั่นแหละ
วิ่งมาคืน
เออ โอ้สวยจัด ฮะ เออ
ตัวผู้เนี่ยต้อง
ไอ้นี่มากวนเขา
อันตราย ไม่ได้เลย แม่ก็เดินผมมาว่าไปกัด
ราชันมาแล้วราชันมาลูกเออ ราชันอยู่ใกล้มันไม่ได้นะมันหวงตัวเมีย
ไม่ได้เลย
อืม โอเค เดี๋ยวเรารอดูต่อไปนะครับผม
ท่านไม่หยุดเลย
เดี๋ยวทำงานต่อก่อน โอเคครับ